ได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจในอาณาประชาราษฎร์ ทรงมุ่งมั่น ที่จะสืบยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย พื้นถิ่นภาคใต้แล้วนำมาออกแบบ ผสมผสานกับลายดอกรักที่สื่อถึงความรักและกำลังใจที่พระองค์ทรงสร้างสรรค์ขึ้น
เก่ายาว
ประกอบด้วยสามประเภท ได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญา ประเภทผ้าบาติก ประเภทที่สอง ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาประเภทผ้ามัดหมี่ ประเภทที่สาม ผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญา ประเภทผ้ายกและผ้าบาติก ลายพระราชทาน ลายที่สี่ซึ่ง
ณรงค์ จริงอ่ำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ณรงค์ จริงอ่ำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นางวราภรณ์ เสริมภักดีกุล ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลย
พิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อนำไปมอบต่อให้กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า และเพื่อนำไป มอบให้ กับ กลุ่มต่างๆรวมถึง เครื่องแต่งกายช่างทอผ้าและก็ช่างหัตถกรรม เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปมอบต่อให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ช่างทอช่าง เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนางรีรัตนราชกัญญา ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ สามรอบ สามสิบหกพรรษา เพื่อได้นำลายผ้าพระราชทานไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอด เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่น และงานหัตถกรรม นำไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมกับยุคสมัยได้อย่างสวยงาม นำไปสู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับ ช่างทอผ้าทุกท้องถิ่นท้องที่ และเป็นต้นแบบ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทย ให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อย่างยั่งยืน และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ผ้าไทย ให้เป็นที่ยอมรับในเวทีสากล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณ วรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปณิธานที่มุ่งมั่น ในการแบ่งเบา พระราชภาระของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อต่อยอดลมหายใจให้กับผืนผ้าไทย ทำให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรในชนบท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่างทอผ้า กลุ่มทอผ้า ผู้ประกอบการการผ้า ได้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และ